โอเคครับ เสร็จแล้วให้มาตรง ที่ว่าเราเซฟไฟล์เอาไว้นะครับ หลังจากเซฟไฟล์นะครับ ให้ทุกคนติดตั้ง APK นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จ กดไฟล์นี้ แล้วก็กด view กดค้าง คัดลอก แล้วมาที่ Android Data แล้วกดวางได้เลย แต่ของผมวางไว้อยู่แล้วนะครับนะ แค่นี้แหละ คงเข้าใจแหละมาเพราะมันติดตั้งง่ายกว่า ไอ เซิร์ฟเก่านะครับ โอเคนะ ช่วงนี้ APK ก็ลด 50% อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ สปอนเซอร์ APK ต้องเข้าแล้วหรือเปล่า กดไลค์และแชร์ไปครับ ให้สปอนเซอร์ APK เขารู้นะฮะ ไป เดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูเลย โอเคนะครับ เราก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำงานดูนะครับ ลงง่ายๆ สบายๆครับ หมอบหมอบหมอบยาวๆ เดี๋ยวเราออกเส้นนี้ยาวเลยนะครับ เสียงเดียว รถมันไม่แรงนะครับ
ถ้าจะเข้าเกม
โอเคนะครับ เราก็ได้มาทำงานตัดเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กด Y ครับ กดตัดเหล็ก โอเค หลังจากตัดเสร็จกด Y เก็บเหล็กครับ แค่นั้นครับ ไปเดี๋ยวเราไปขายกันเลย ของผมไม่ต้องมาร์กนะ ผมเซียนครับ ไปทำเซิร์ฟอื่นมาจนเซียนครับ ยาวๆ ดันยาวๆ อุ๊ย อะไรวะ แรงเกินพิกัดแน่เลย ดัน โอ้โห ดัน เดี๋ยวผมจะเพิ่มบอกเงินแดงกับเงินเขียวด้วยนะ อ๋อ มีเติมน้ำมันอยู่นะ แต่ว่าไม่มีบอกค่าน้ำมัน บอกความเร็วเลยนะ ค่าน้ำมันความเร็วไม่มีบอกนะ เสียดาย เสียงเกมก็ดังไปด้วยนะเมื่อกี้ อ๋อ หมอบครับ หมอบ นี่ครับ ตรงขายเหล็กก็จะอยู่ตรงนี้ สำหรับใครที่ไม่อยากไปไกลๆนะครับ มาตรงนี้กดต่อย โอเค เอา ทับ SELL ปึ๊บ เหล็ก บอกไม่มีเหล็ก อะไรครับเนี่ย อ้าวมะพร้าว อ้าว เราไม่ได้ขายมะพร้าวดิ ขายเหล็ก ชิเค อ้าว โอเค เนื้อกวางเป็นเหล็กเฉยเลย โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดซับนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้มาสอนโหลดเฉยๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย